สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปในเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือนะคะด้วยวิธีการหาค่า Alpha Cronbach นะคะจะเป็นการตรวจสอบในส่วนของการหาความน่าเชื่อถือตามที่เราเคยเรียนไปแล้วนะคะสำหรับในส่วนของการหาความน่าเชื่อถือนะคะที่เราเคยเรียนไปนะคะจะเป็นสำหรับตัวแปรที่มีมาตรวัดเป็น interval นะคะหรือ rating scale นะคะกรณีนี้ถ้าจากในแบบสอบถามของเรานะคะตัวแบบสอบถามของเราจะเป็นตัวนี้นะคะตามที่เราได้กำหนดไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วนะคะตัวแบบสอบถามลักษณะนี้จะเป็นมาตรวัดแบบ interval นะคะหรือเป็น scale จะมีข้อคำถามอยู่ทั้งหมด 6 ข้อคำถามด้วยกันนะคะซึ่งใน 6 ข้อคำถามเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ด้าน นั่นก็คือด้านสิ่งอำนวยความสะดวกในอาคารผู้โดยสารนะคะจะประกอบด้วยคำถามข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 และด้านการให้บริการของเจ้าหน้าที่ก็คือคำถามข้อที่ 4 5 และ 6 สำหรับในการตรวจสอบความน่าเชื่อถือนะคะตัวนี้เราจะไปใช้คำสั่งในโปรแกรม SPSS นะคะเพื่อวิเคราะห์ค่า Alpha Cronbach ออกมาให้นะคะกลับมาดูที่โปรแกรม จะเห็นได้ว่า 6 ข้อคำถามนั้นก็คือตัวแปร C1 C2 C3 C4 C5 และ C6 นะคะจากการอธิบายตรงนี้ไว้แล้วก็คือการอธิบายตรงคำอธิบายตัวแปรนะคะตรงนี้จะเป็นลักษณะนี้ คราวนี้เรามาดูที่คำสั่งกันนะคะคำสั่งในการหาความน่าเชื่อถือเนี่ยเราจะเริ่มจากคำสั่ง analyze นะคะเป็นเมนูที่อยู่ด้านบนโปรแกรม Analyze เสร็จเราเลื่อนลงมาจนเจอคำว่า scale เพราะว่าตัวแปรตัวนี้สังเกตว่าคำสั่งมันค่อนข้างจะสอดคล้องกับตัวแปรหรือสิ่งที่เราทำการศึกษาอยู่แล้วนะคะเนื่องจากตัวแปร 6 ตัวนี้เห็นไหมคะเรากำหนดว่าเป็น scale นะคะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยคำสั่งนี้จะใช้สำหรับตัวแปรที่มีมาตรวัดเป็นสเกลส่วนตัวแปรที่เป็น nominal กับ ordinal ไม่จำเป็นจะต้องทำการหาความน่าเชื่อถือนะคะพอเราเลือกมาที่สเกลเสร็จให้เลือกที่คำสั่ง reliability analysis ก็ตรงตัวกับสถิติที่เราจะใช้ทดสอบเลย เพราะเรากำลังหาค่าความน่าเชื่อถือ หรือค่า reliability อยู่นะคะด้วยสถิติ alpha Cronbach พอเราเลือกที่ reliability เสร็จนะคะจะขึ้นหน้าต่างเล็กๆมา คราวนี้ตัวหน้าต่างตัวนี้เราจำเป็นจะต้องเลือกตัวแปรจากที่เรามีนะคะเพื่อย้ายฝั่งไปด้านขวามือนะคะโปรแกรมจะรับทราบว่าเป็นตัวแปรที่เราได้เลือกมาวิเคราะห์แล้ว คราวนี้หลักการในการเลือกวิเคราะห์นะคะตัวแปรในกลุ่มนี้นะคะ C4 ถึง C6 วิธีการวิเคราะห์ของสถิติตัวนี้หรือการหาความน่าเชื่อถือนี้ เราจะวิเคราะห์เป็นกลุ่มตัวแปรนะคะจะสังเกตได้ว่าจากแบบสอบถาม จะมีตัวแปรอยู่ 2 กลุ่มนะคะ ตามที่อธิบายไว้แล้ว ด้านสิ่งอำนวยความสะดวกมี C1 ถึง C3 เพราะฉะนั้นเราจะคำนวณกลุ่มแรกก่อนนะคะ ถ้ากลับมาที่โปรแกรม ก็ขอเลือกตัวแปร C1 ถึง C3 นะคะ เป็นด้านสิ่งอำนวยความสะดวกในอาคารผู้โดยสาร ย้ายฝั่งไปนะคะ ในตัวนี้นะคะ ตรงโมเดลข้างล่างเขากำหนดเป็นค่าอัลฟามาอยู่แล้ว เพราะว่าเราจะทำการหาสัมประสิทธิ์อัลฟาของคอนบรักนะคะ คอนบรักนี้ก็คือชื่อนักสถิติที่เขาคิดสูตรในการหาค่าอัลฟาขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะสงสัยว่าอัลฟาคอนบัคคืออะไร พอเราเลือกตัวแปรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถกดโอเคได้เลย อันนี้จะเป็นค่าที่เราได้ออกมานะคะ ลักษณะค่านะคะ ค่าอัลฟาคอนบักจะอยู่ตารางเล็กๆด้านล่างนะคะ จะมีชื่อบอกอยู่ว่าเป็น Cronbach Alpha นั่นก็หมายความว่าเป็นค่าสัมประสิทธิ์อัลฟาของนักสถิติที่ชื่อคอนบัก ตัวนี้นะคะ กลุ่มตัวแปรตัวนี้เราวิเคราะห์ค่าออกมาได้ 0.917 นะคะ เกณฑ์ในการพิจารณาว่ากลุ่มข้อคำถามกลุ่มตัวแปรตัวนั้นน่ะ มันมีความน่าเชื่อถือหรือเปล่า เราจะพิจารณาที่ค่าอัลฟาคอนบักต้องเกินหรือมากกว่า 0.7 นะคะ อย่างกรณีนี้ได้ 0.917 แสดงว่ากลุ่มข้อคำถามตัวนี้ที่ใช้วัดด้านสิ่งอำนวยความสะดวกภายในอาคารผู้โดยสารใช่ไหม มีความน่าเชื่อถือสามารถนำไปใช้ได้นะคะ ส่วนตัวนี้ n of item ตัวนี้ก็จะเป็นจำนวนข้อคำถามที่เราใช้วิเคราะห์นะคะ นี้ก็จะเป็น 3 ข้อคำถาม ลองทำแบบนี้กับตัวแปรอีกกลุ่มหนึ่งก็คือด้านการให้บริการของเจ้าหน้าที่นะคะ เราก็จะกลับมาที่เมนูเดิมนั่นก็คือเมนู Analyze เสร็จแล้วก็เลื่อนมาที่ Scale และเลือก Reliability Analysis เป็นคำสั่งเดิมเลย เราจะนำข้อคำถาม 3 ข้อแรกที่เราได้วิเคราะห์ไปแล้วนะคะ ย้ายฝั่งโดยใช้ลูกศรย้ายฝั่งกลับมาไว้ซ้ายมือเหมือนเดิม และเราจะเลือกข้อคำถามข้อที่ 4 5 และ 6 นะคะสำหรับกลุ่มตัวแปรด้านการให้บริการของเจ้าหน้าที่ ย้ายฝั่งมาไว้ด้านขวามือนะคะ แล้วก็กดโอเคได้เลย จะเห็นได้ว่าสำหรับกลุ่มด้านการให้บริการของเจ้าหน้าที่ที่มีอยู่ 3 ข้อคำถามที่เราได้เลือกไปแล้วนะคะ มีค่า Cronbach Alpha อยู่สูงถึง 0.899 ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์ก็คือค่า Alpha Cronbach เนี่ยนะคะ ค่า Cronbach Alpha เนี่ยจะต้องมากกว่า 0.5 นั่นสรุปได้ว่านะคะ ข้อคำถามเนี่ยสามารถนำไปใช้เก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องทำการทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องมือก่อน เป็นการทดสอบก่อนที่เราจะไปใช้เก็บข้อมูลจริงนะคะ ตัวนี้จะเป็นจากตัวอย่างนะคะ ในโปรแกรมตัวนี้จะเป็นการ ลองข้อมูลมาทั้งหมด 15 ชุด แต่ถ้าเกณฑ์ที่เหมาะสมที่เราจะเอามาวิเคราะห์หาค่า Cronbach's Alpha ได้ จำนวนที่เหมาะสมจริงๆจะต้อง 30 ชุดนะคะ แต่เพียงแต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบฝึกหัดที่ให้ทดลองทำเฉยๆ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ทราบถึงในเรื่องของการทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องมือนะคะ ว่าเครื่องมือเรามีความน่าเชื่อถือ แต่หากถ้าเป็นกรณีที่เราได้ค่า Cronbach's Alpha มาไม่ถึง 0.7 เราจะมีวิธีการยังไงนะคะ คราวนี้จะสอนวิธีการนิดหนึ่ง เรามาที่คำสั่งเดิมนะคะ มาที่ Analyze Scale และ Reliability Analysis นะคะ ลองจากตัวแปรตัวนี้เหมือนเดิมก็ได้นะคะ วิธีการที่กรณีที่ค่า Cronbach's Alpha ไม่ถึง 0.7 เราจะลองมาคลิกที่ปุ่ม Statistical นะคะ แล้วมาเลือกที่ Scale if item deleted ตัวนี้ตัวเดียว นะคะ แล้วก็กด continue แล้วก็กดโอเคได้เลย คราวนี้ผลนะคะ มันจะเป็นผลเดิมแต่เพิ่มเติมขึ้นมาคือตาราง item total statistic นะคะ ตัวนี้มันจะทำให้เราดูได้ว่ากรณีที่ กลุ่มข้อคำถามเราเนี่ย ถ้าค่า alpha Cronbach ไม่ถึง 0.7 เราจะทำยังไง เราสามารถตัดข้อคำถามข้อไหนไปได้ไหมนะคะ โดยพิจารณาจากค่า Cronbach's Alpha if item deleted นะคะ ตัวนี้จะเป็นสถิติที่ช่วยให้เราตัดสินใจว่าข้อคำถามข้อไหนที่มันเป็นข้อที่ดึงค่า Alpha Cronbach ของเราให้ต่ำลง ถ้าตัดข้อนั้นทิ้งมันจะทำให้ค่า Alpha Cronbach ของเราสูงขึ้น ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ แต่กรณีนี้ 3 ข้อนี้มันโอเค มันมีความน่าเชื่อถืออยู่แล้ว กรณีนี้ถ้าเกิดเป็นข้อคำถามข้อแรก การแต่งกายของเจ้าหน้าที่ นะคะ ถ้าตัดข้อนี้ไป ค่า Alpha Cronbach ของเราจะได้ 0.894 นะคะ หรือข้อ 2 ถ้าเกิดตัดด้านความมีอัธยาศัยดีออกไป ค่า Alpha Cronbach ของเราจะกลายเป็น 0.804 กรณีที่ไม่มีข้อคำถามข้อนี้ หรือถ้าตัดข้อคำถามด้านการเอาใจใส่ออกไป ค่าอัลฟาคอนบัคของเราจะกลายเป็น 0.866 นะคะ ตัวนี้ อาจจะเอาไว้ใช้พิจารณากรณีที่ค่าอัลฟาคอนบัคของเราไม่ถึงเกณฑ์นะคะ แต่ว่ามันอาจจะใช้ไม่ได้สำหรับกรณีที่กลุ่มนี้ข้อคำถามกลุ่มนี้มันผ่านเกณฑ์อยู่แล้ว นะคะ อันนี้เอาไว้ให้ แก้ปัญหา ภายในอนาคตกรณีที่นักศึกษาทำงานวิจัยแล้วมีค่าอัลฟาคอนบัคที่ไม่ผ่านเกณฑ์ค่ะสำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือนะคะ ก็จะมีเท่านี้ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะเป็นในเรื่องของการวิเคราะห์สถิติเชิงพรรณนาค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ